สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับอูเอ็มตีนระเบิดอีกแล้ว แล้วก็มาอยู่กับบาร์ตี้พาเกินนะคะ วันนี้เราก็เป็นวันอาทิตย์เนาะก็จะเป็นแบบบรรยากาศแบบค่อนข้างเงียบเหงาสักนิดนึง เพราะว่าลูกน้องค่อนข้างจะหยุดหมด <laughs> วันนี้เราก็มีส่งงานเออมีส่งงานก็คือเป็นรถ เออสิบล้อ เห็นไหมเป็นรถสิบล้อ นี่เขามีแผนจะไปต่อเครนอีกนะ ยังไม่เสร็จจากยังไม่เสร็จ เสร็จงานจากทางเรา แต่รถอะยังไม่เสร็จ ก็คือรถคันนี้มามาไกลถึงหาดใหญ่เลย เออ มาจากหาดใหญ่เลยคันนี้เป็น เออเป็นเครื่อง หก เค เสื้อดำ เออ ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่อง สองสี่ หรือ สองหก อ่ะ แต่เป็นเทอร์โบเดิม ใส่โครงหล่อติดตั้งเวทเกตแยก เพราะว่าอยากได้ในมิติเดิมๆ แต่อยากได้ห้องเครื่องสวยๆ อ่า เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูว่าผลงานจะเป็นแบบไหนเนาะ เออ ก็คือแบบไม่เปลี่ยนเทอร์โบอ่ะ แต่อยากเก็บห้องเครื่องประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูข้างบนเอาข้างๆก่อน นี่ อันนี้ก็จะเป็น ทางฝั่งด้านเทอร์โบ เห็นไหมว่าเป็นเทอร์โบเดิม ปานนี้เป็นเครื่องสองสี่หรือสองหกอ่ะ
สามร้อย
เอาเครื่องสามร้อยเหรอ โอเค ผิดพลาดไป เครื่องสามร้อย อ่า อันนี้ก็เป็น เป็นฝั่งทางด้านเทอร์โบ เห็นไหมว่าเป็นเทอร์โบเดิม อ่า เป็นเทอร์โบเดิม แล้วก็ติด เอ่อ ใส่โครงหล่อ เวทเกตแยก แล้วก็เป็นงานคอท่อควันสแตนเลสจากทางเรา เช่นเคย นี่เวทเกตแยก อ่า เป็นเวทเกตแยก ก็คืองาน งาน งานชุดนี้ก็คือ เจ้าของต้องการแค่เก็บสวย เก็บโล่ง ให้ดูแบบว่า clean clean สะอาดสะอาดเนาะ ก็คือ เลยเลือกใช้เทอร์โบเดิม มีคอน้ำบน คอดำด้านบนก็จะเป็นงานสแตนเลสควันเป็นเกล็ดสีทองจากทางเรา ก็คือแล้วก็เป็นงานเก็บชุบต่างๆ ถ้าเนี่ยเป็นงานสายไฟจากทางเราก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม นี่สายไฟจากทางเรา อืม คือถ้าใครสนใจวางเครื่องกับเราเนี่ย ก็คือเราจะได้สายไฟซิ่งแบบนี้ไปเลย จะได้สายไฟซิ่งคือเป็นสายไฟเก็บเส้นเล็กๆแบบนี้ไปเลย เราจะไม่เก็บแบบสายไฟเป็นปั้นใหญ่ๆแบบสไตล์โรงงานแบบนั้นให้เรา เรา เราคิดว่ามัน มัน มันไม่สวย เออ มันไม่สวย มันไม่ถูกใจ มันไม่ถูกใจวัยรุ่นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางด้านซ้ายแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูทางฝั่งด้านบนเนาะ อ่า ฝั่งทางด้านซ้าย นี่ ฝั่งทางด้านซ้ายก็ ทรงนี้ก็จะเป็นแบบ งาน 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 งานท่อแบบนี้ก็คล้ายๆกับ เออเจ้าเต้าเหลืองเนาะ เป็นรถดำผู้ช่วยโฟกที่ ที่เรา คิดสรรขึ้นมาใหม่ เอ่อ ส่ง ส่งท่ออินเตอร์ฝั่งทางด้านนี้ ให้ดูงานแบบใกล้ๆเลย ระบบเทือนเลย ระบบเทือนนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าสไตล์ทางอู่เนาะ ก็คือแบบว่าจะเทือนๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นงานอุด อี จี อาร์ นี่ อุด อี จี อาร์ ตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็มีทั้งแผ่นใหญ่ทั้งฝั่งทางด้านบนทางนู้น นี่เห็นไหมว่าเป็นงานเก็บชุบทำสี แล้วก็บังลมนี้เป็นบังลมสแตนเลสหม้อน้ำนี้เขามีมาแล้วนะคะเราก็ชุบปีกข้างอ่าชุบปีกข้างให้เป็นบังลมสแตนเลสแล้วก็ทำสีใบพัดให้แล้วก็เก็บชุบต่างๆนี่เห็นไหมงานสายไฟเราเราเก็บชุบยันแบบว่าอะไรนะ อะไรอะไรอะไรนะชั้นสองอะ อะไรชั้นสองไม่รู้เออเนี่ยเราเราถอดชุบให้หมดเลย อืมให้ดูแบบช้าๆชัดๆคือเราปีนรถอะเราก็จะเลอะมาก คือรถมันคันใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นกระปุกกระปุกถังน้ำมัน power อันนี้ก็จะเป็นงานชุบอโนไดซ์เช่นเคย ก็คือจะเป็นงานมีเนียมใช่ไหม เป็นงานอลูมิเนียม แต่ทางเราเนี่ยเอาไปชุบอโนไดซ์เพื่อที่ให้มันเงาเหมือนสแตนเลส เออ มันจะได้ดูแลรักษาง่ายเนาะ เออ มันจะได้แบบดูสวยดูใหม่อยู่ตลอด นี่ เราชุบให้แม้กระทั่งแป๊บนี่เลยแป๊บเออวัดน้ำมันเครื่องไหมอ่ะ เออเนี่ย คานหัวเก๋ง แบบนี้เลย คือเนี่ยเป็นคืองานเก็บชุบ จากทางเราก็คือเป็นงานเก็บห้องเครื่องสวยๆ สไตล์ clean clean เดี๋ยวขอ ทางปีนขึ้นไปทางด้านบนก่อน หาทางก่อน อึบ นี่ โอ้ย ขึ้นได้แล้ว คือคันนี้เป็นงานเก็บชุบค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าเจ้าของ fix มาเลยว่าต้องการเก็บชุบให้ได้มากที่สุด นี่ถ้าแบบว่าตัวเครื่องเนี่ยนะชุบได้เนี่ยถอดออกไปชุบให้แล้ว แต่เผอิญว่ามันชุบไม่ได้เราก็เลยต้อง เบรกไว้ก่อน <laughs> นี่ นี่ฝั่งทางด้านบน ขอเข้าไปหน่อยนะ นี่ฝั่งทางด้านบนก็จะเป็นงานฝาวาล์ว Energy Oil ก็คือตรงนี้เป็นที่เติมน้ำมันเครื่องเหมือนเดิม นี่ก็จะเป็นโลโก้ M M ตีนระเบิด เอ่อ Performance ก็คือเป็นผลงานแล้วก็ชิ้นงานของ M ตีนระเบิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมั่งคั่ง อ่า Limited Edition ด้วยนะ ก็คือมีคันนี้แค่คันเดียว เออ <laughs> นี่ก็จะเป็นงานฝั่งทางด้านนี้เลย ฝั่งทางด้านบน อาจจะเห็นเท้าสักหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มีที่เก่งให้ยืนเลย เอาออกก็ได้ นี่ นี่ สวยงาม ก็คือวันนี้เป็นงานที่ เสร็จสมบูรณ์แล้วก็คือรอล้าง นี่ รอล้าง ล้างเพื่อ รอให้เจ้าของมารับ นี่เราลืมให้ดู wastegate อ่ะ เราลืมให้ดู wastegate wastegate ตัวนี้จะเป็น wastegate พี พี อาร์ ซี ก็คือจะไม่ใช่เป็น wastegate หัวจีบนะคะ เอ่อ จะไม่ใช่เป็นงาน wastegate wastegate หัวจีบ เพราะเพราะว่า เอ่อ ประสิทธิภาพเนาะ อืม ด้วยราคาที่อาจจะแพงขึ้นกว่าหัวจีบนิดหน่อย แต่ประสิทธิภาพค่อนข้างดีกว่า เยอะมาก อืม ก็คือแบบว่าผ้าดีกว่า แล้วก็ คุมบูทได้ดีกว่า ตัดบูทได้แม่นกว่าประมาณนี้เนาะ อืม ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เราแบบทำตามงบเลย นี่เลย อ้าวมีไอ้นี่ด้วยนี่ว่าเรามีงานท่ออ่าเรามีงานท่อด้วยเดี๋ยวโดดลงก่อน ท่อนี้น่าจะออกฝั่งทางด้านเดียวนะ อ่าออกฝั่งทางด้านเดียว นี่ งานท่อของเราก็ เห็นไหมข้อแบบว่าตรงเนี้ยสมควรที่จะใช้ข้องอมาก แต่คือไม่ใช้ค่ะ เพราะว่ามันดูธรรมดาเกินไปเออมันดูธรรมดาเกินไปเราก็เลยแบบโชว์เป็นงานควันไปเลยเป็นไงล่ะ ค่าแรงกินไปกี่วันไม่รู้ไม่ต้องถาม <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นคออ่อนเนาะกันแบบสั่นสะเทือนเพื่อที่แบบว่าท่อจะได้ไม่ค่อยแตกแล้วก็จะเป็นหม้อพักแปดเหลี่ยมจากทางเราคือตรงนี้จะเป็นงานสแตนเลสสามศูนย์สี่แท้ทั้งหมดแม้กระทั่งว่า เอ่อหน้าแปลนไหนวะ หน้าแปลนก็จะเป็นสแตนเลส เพราะว่าเราเน้นแบบว่าให้ใช้ทนใช้นานใช้ยันแบบว่า ให้ลูกบวชไปเลยแล้วก็แบบว่ายังไม่พังนี่นี่เดี๋ยวเราให้ดูว่ามันสามศูนย์สี่แท้จริงไหม นี่สามศูนย์แท้แท้นะเออสามศูนย์สี่หนาหกมิลอ่า นี่เห็นไหมอันเนี้ยสามศูนย์สี่แท้หนาหกมิล อ่าก็คือเราเน้นแบบว่ารอย เราเนี่ยเน้นรอยเชื่อมทุกจุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานที่อยู่ใต้ท้องที่แบบว่าเอาจริงๆอ่ะไม่มีใครมุดเข้ามาดูใช่ไหมแต่เราทำมันเนี่ยเราอ่ะรู้อยู่แก่ใจเนาะเออรู้อยู่แก่ใจเราก็จะแบบว่าโหดูดิเนี่ยเห็นไหม เรียงไม่ไข่ปลาเลยอาจจะเลอะเทอะหน่อยนะเพราะว่ายังไม่ได้ล้างเพราะกำลังจะเตรียมล้างส่งอุ้ยหัวชนอืมนี่ก็คือ เออคือ นี่ก็จะเป็นปลายท่อ ปลายท่อจากทางเรา นี่ก็จะเป็น nameplate จากทางเราอีกเช่นเคย ถามว่าเอ่อท่อทรงนี้ ช่างเอ็มให้ชื่อว่าท่อทรงจุกกระดุยเออ <laughs> ท่อทรงจุกกระดุยคือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเรียกจุกกระดุยถามว่าทำไมถึงไม่เป็นแบบว่าราวตรงๆไปเลยมันบอกว่าเหมือนคนอื่น ไม่เอาไม่ชอบเพราะว่าถ้าพอเรามันตรงปุ๊บอะมันเหมือนราวข้างบันไดข้างก็คือมันไม่มีมิติอ่ามันไม่มีมิติซึ่งช่างเอ็มไม่ชอบอันนี้ก็จะเป็นหม้อลม จากทางช่างเล็กบางแพคือ ขาดไม่ได้เลยมันของคู่กันจริงๆรถใหญ่รถแรงเบรกต้องดีอ่า ก็คือมันแบบว่ามันไว้แบบ safety กับ กับตัวเราเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นผลงานจากทางอู่ช่างโจ้บ้านโป่งนะคะอู่ช่างโจ้บ้านโป่งก็คือเขาต่อถาดแล้วก็บิ้วใหม่ บิ้วใหม่เออตีแบบชายต่อบางตอเบ้าบันไดอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นงานของทางช่างโจ้บ้านโป่งโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าใครชอบงานแบบนี้หลงรักงานแบบนี้สไตล์เดียวกับเราหัวใจเดียวกับเราก็คือติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยเรายินดีตอบให้ทุกคำถามเลยจะทำไม่ทำไม่ว่าทักเข้ามาคุยก็ยังดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ